ผลิตภัณฑ์และตราสารทางการเงิน ในโลกของการลงทุนในตลาดการเงินโลกนี้หรือ Global Financial Market ถูกกำหนดโดยหลักของ Demand และ Supply หรืออุปสงค์อุปทานนั่นเอง และการเคลื่อนไหวของตลาดที่ต่อเนื่องเกือบ 24 ชั่วโมงต่อวัน จันทร์ถึงศุกร์นี้ เมื่อใดก็ตามเมื่ออุปสงค์มีมากกว่าอุปทาน ก็จะส่งให้ราคาของผลิตภัณฑ์หรือตราสารนั้นๆ มีการปรับขึ้น ในทางกลับกัน เมื่อใดที่มีอุปทานมากกว่า ในช่วงนั้นๆ ก็จะส่งให้ผลิตภัณฑ์หรือตราสารทางการเงินเหล่านั้น มีการปรับลงนั่นเอง และปัจจัยที่เป็นตัวกำหนด Demand และ Supply ก็มีอยู่ด้วยกัน 2 ปัจจัยหลักๆ กล่าวคือ 1. ปัจจัยพื้นฐานนั่นเอง หรือที่เรียกกันว่า Fundamental Factor ปัจจัยพื้นฐานดังกล่าวนี้ได้แก่ ตัวเลขบ่งชี้ทางเศรษฐกิจที่สำคัญสำคัญในแต่ละประเทศ อาทิเช่น ตัวเลขการจ้างงาน ตัวเลข GDP หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ หรือตัวเลขดัชนีจัดซื้อจัดจ้างทางภาคการผลิตและภาคการบริการเป็นต้น ซึ่งโดยปกติแล้วตัวเลขเหล่านี้เมื่อมีการเพิ่มขึ้น ก็จะถือว่าเป็นผลบวกต่อประเทศนั้นๆ และต่อตลาดหุ้นและค่าเงินสกุลต่างๆของในประเทศนั้นๆนั่นเอง อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของนโยบายทางการเงินการคลังจากธนาคารกลางของประเทศนั้นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ธนาคารกลางสำคัญสำคัญของโลกกล่าวคือ Federal Reserve Bank เมื่อธนาคารกลางมีแนวโน้ม ที่จะปรับเปลี่ยนนโยบายทางการเงินการคลัง ก็จะส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นและตลาดอัตราแลกเปลี่ยนได้เช่นกัน อีกหนึ่งปัจจัยที่นักลงทุนให้ความสนใจมากและมากขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบัน นั่นก็คือปัจจัยทางเทคนิคหรือ Technical Factor นั่นเอง ปัจจัยทางเทคนิคนั้นก็คือการศึกษาและวิเคราะห์แนวโน้มของราคาของผลิตภัณฑ์และตราสารทางการเงินต่างๆในตลาด โดยการ มองไปที่อดีตและการเคลื่อนไหวในอดีต เพื่อเป็นพื้นฐานในการวิเคราะห์แนวโน้มของราคาในอนาคตนั่นเอง อีกส่วนหนึ่งของปัจจัยทางเทคนิคก็จะมีการนำเอาตัวบ่งชี้ทางเทคนิคหรือ Technical Indicators ต่างๆมาใช้ ในการบริหารความเสี่ยงของการลงทุน และยังเอื้อประโยชน์ให้เกิดสัญญาณการซื้อขายในการลงทุนได้ด้วย โดยเมื่อเราทราบแล้วว่าปัจจัย 2 ปัจจัยหลักนี้จะเป็นปัจจัยสำคัญที่กระตุ้นให้เกิดแนวโน้มของราคาของผลิตภัณฑ์หรือตราสารทางการเงินต่างๆบนโลกการลงทุนนี้ให้ปรับขึ้นหรือลง จึงเป็นโอกาสของนักลงทุน ที่จะสามารถเข้าลงทุนได้หรือเก็งกำไรได้ในตลาดการเงินโลกนี้อย่างง่ายดาย